ข้อ 13 ออสโมซิสที่เกิดขึ้นในพืช กไก่ ต้องอาศัยพลังงาน ขอไข่ เกิดผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ คอควาย ไม่สามารถเกิดขึ้นผ่านผนังเซลล์ งองู ไม่เป็นไปตามหลักการแพร่ ทีนี้ก่อนที่เราจะมาดู choice เนาะ อยากอธิบายคำว่าออสโมซิสก่อน ออสโมซิสเนี่ยถือเป็นการ ผ่าน เป็นการแลกเปลี่ยนสารชนิดหนึ่ง ออสโมซิสมีนิยามว่าเป็นการแลกเปลี่ยนสารของบริเวณที่มี น้ำมากกว่า ไปยังบริเวณที่มีน้ำน้อยกว่า โดยผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ คือจริงๆมันไม่เชิงเป็นเยื่อหุ้มเซลล์โดยผ่านที่ใช้เรียกว่าเยื่อเลือกผ่าน ซึ่งเยื่อเลือกผ่านในที่นี้ถ้าพูดถึงในร่างกายของสิ่งมีชีวิตก็คือเยื่อหุ้มเซลล์นั่นเอง อันนี้คือนิยามของออสโมซิสง่ายๆ สิ่งหนึ่งที่น้องจะต้องรู้ก็คือ การแลกเปลี่ยนสาร สามารถแบ่งได้เป็น2ชนิดใหญ่ๆ คือ 1 แลกเปลี่ยนสารแบบ passive transport และการแลกเปลี่ยนสารแบบ active transport passive แปลว่าอะไร passive แปลว่าไม่ต้องใช้พลังงาน คือมันสามารถไหลผ่านมาได้เองอะไรประมาณเนี้ย ส่วน active แล้วมันก็เหมือนแบบมีคนเป็น energy เยอะๆ active active ถูกไหม ก็คือเป็นการใช้พลังงาน การแลกเปลี่ยนสารแบบ passive กับการแลกเปลี่ยนสารแบบ active การแลกเปลี่ยนสารแบบ passive ไม่ใช้พลังงานมี 3 ตัวหลักๆเลย 1 คือเป็นการแพร่ธรรมดาหรือ simple diffusion อันที่ 2 เป็นการแลกเปลี่ยนสารแบบ osmosis ก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนสารจากบริเวณที่มีน้ำมากกว่า ไปยังบริเวณที่มีน้ำน้อยกว่า โดยผ่านเยื่อเลือกผ่านถูกไหม และอันที่ 3 ก็คือเป็นการ แพร่ของสารโดยวิธี facilitated diffusion ก็เป็นการแลกเปลี่ยนสารโดยมี receptor เฉพาะที่จะคอยรับ แล้วก็สามารถลำเลียงไปยังบริเวณอีกบริเวณหนึ่งได้ passive การไม่ใช้พลังงานนั้นและสามารถลำเลียงสารนั้นได้แสดงว่าอะไร การที่ไม่มีพลังงาน และสามารถลำเลียงสารนั้นได้แสดงว่าจะต้องมีความแตกต่างกันของสารใช่ไหมฉะนั้นการลำเลียงสารต้องเกิดจากการลำเลียงจากมากไปหาน้อย ส่วน Active Transport ตัวเนี้ย เป็นการลำเลียงแบ่งเป็น2อย่างคือ 1 เป็นการลำเลียงสารขนาดใหญ่ โดยผ่านวิธีการพวก phagocytosis pinocytosis คือต้องอาศัยการทำงานของเยื่อหุ้มเซลล์ โดยการไปหวำออกหรือไปยื่นออกมาเพื่อรับวัตถุที่มันขนาดใหญ่แล้วค่อยรับมาเป็น food vacuole อันนี้ใช้พลังงาน อีกอันนึงก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนสารจาก การที่มีสารน้อยกว่า ไปยังบริเวณที่มีสารมากกว่า ต้องใช้พลังงานในการขับเคลื่อนเพราะไม่มี gradient ช่วยถูกไหม นี่คือหลักการคร่าวๆของการแลกเปลี่ยนสารที่พี่อยากให้น้องรู้จักอ่ะ ทีนี้เขาถามว่าออสโมซิสที่เกิดขึ้นในพืชเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะกอไก่ต้องใช้พลังงานถูกหรือผิด ผิดถูกไหมเพราะการออสโมซิสต้องใช้พลังงานไหม ไม่ใช้ถูกไหม เพราะว่ามันสามารถแลกเปลี่ยนจากที่ที่มีมากไปหาน้อยใช้แค่ gradient ก็พอ ส่วนข้อขอไข่เกิดผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ถูกหรือผิด ถูกไหม เพราะว่าการออสโมซิสได้จะต้องเกิดผ่านเยื่อเลือกผ่าน ซึ่งเยื่อเลือกผ่านในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตก็คือเยื่อหุ้มเซลล์นั่นเอง เพราะว่ามันเป็นการแลกเปลี่ยนโดยที่รู้สึกว่ามันมีสารบางอย่างไม่สามารถเคลื่อนผ่านสิ่งนี้ได้ แต่สารบางอย่างสามารถเคลื่อนผ่านได้ เขาก็เลยเรียกว่าเยื่อเลือกผ่าน ซึ่งเป็นหลักการของออสโมซิสนั่นเอง ส่วนข้อคอควายบอกว่าไม่สามารถเกิดขึ้นได้ผ่านผนังเซลล์ผิด ผนังเซลล์ถ้าน้องเอากล้องจุลทรรศน์ไปส่องเนี่ยนะ มันจะเป็นรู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 อย่างเงี้ย กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนนะคะ คือสารอะไรก็ผ่านผนังเซลล์ได้หมดแหละ มันมีแค่ความแข็งแรงอย่างเดียว แต่ว่าสารทุกอย่างผ่านได้หมด ข้อนี้ผิดเนาะ ส่วนข้ององู ไม่เป็นไปตามหลักการแพร่ ผิดหรือถูก ผิดเพราะว่าอะไร หลักของการแพร่คือการแพร่ของสารจากบริเวณที่มีสารมาก ไปยังบริเวณที่มีสารน้อยกว่า ซึ่งการออสโมซิสเนี่ยก็เป็นการแพร่ชนิดหนึ่ง แต่เป็นการแพร่ของน้ำถูกไหม ก็คือเป็นการแพร่ของบริเวณที่มีน้ำมาก ไปหาบริเวณที่มีน้ำน้อยนั่นเอง ฉะนั้นออสโมซิสข้อที่ถูกต้องมีข้อเดียวก็คือข้อขอไข่ สรุปอีกทีนึงนะ ออสโมซิสคืออะไร ออสโมซิสคือการเคลื่อนที่หรือการขนส่งสารจากบริเวณที่มีน้ำมากไปหาน้ำน้อย โดยผ่านเยื่อเลือกผ่าน โดยที่เยื่อเลือกผ่านในเชิงของสิ่งมีชีวิตก็คือเยื่อหุ้มเซลล์นั่นเอง โดยที่การแบ่งการขนส่งสารต่างๆออกเป็น 2 แบบก็คือ 1 เป็นการขนส่งแบบ passive transport กับ 2 คือขนส่งแบบ active transport passive transport คือไม่ใช้พลังงาน ATP แต่ว่าใช้ gradient ของสารได้แก่มี 3 แบบก็คือ simple diffusion osmosis แล้วก็ facilitated diffusion นั่นเอง ส่วน active transport ก็แบ่งเป็น 2 อย่างง่ายๆ ให้น้องเข้าใจง่ายๆ ก็คือ เป็นการเคลื่อนที่ของสารจากน้อยไปมาก แล้วก็เป็นการเคลื่อนที่ของสารที่ต้องอาศัยการทำงานของเยื่อหุ้มเซลล์ ก็คือเป็นการทำงานแบบฟาโกไซโตซิส พิโนไซโตซิสนั่นเอง เพราะฉะนั้น ข้อนี้น้องตอบได้แล้วเนาะ อย่างที่พี่ได้สรุปไปแล้วเมื่อกี้ข้อนี้เลยต้องตอบข้อขอไข่เป็นข้อที่ถูกต้องนะคะ